สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยเกิดเรื่องขึ้นกับผมอีกแล้วครับ คือผมสั่งของไปเมื่อ สอง อาทิตย์ที่แล้วครับ แล้วทีนี้ของมันไม่มาส่งสักทีผมร้อนใจมากอยากได้ของนะครับ ผมเลยเช็คในแอปนะฮะมันบอกว่ามันส่งแล้วได้ของแล้ว แต่ผมงงมากเลย เพราะว่ามันไม่มีใครรับของครับ ผมยังไม่ได้ของเลย แล้วผมก็เลยเช็คอีกรอบครับ เลยรู้ว่าเขาส่งให้ผิดบ้านครับ แล้ววันนี้ครับ ผมจะเดินไปรับของที่เขาส่งผิดบ้านนะครับ
มาเอาของครับ พอดีเอ่อส่งผิดนะครับ ของปณทัศน์นะฮะ อ๋อขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ
ได้ของแล้วครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปเปิดกัน มาแกะให้ดูเลยนะครับว่าผมสั่งอะไรมา ผมต้องบอกเลยว่าตอนแรกผมนึกว่าของหายไปแล้ว ถ้าหายไปนี่ผมคงกรี๊ดเลยนะครับ มาดูกันของที่ผมสั่งมา นั่นก็คือ ตะเดนหัวกัปตัน นี่คือหัวกัปตันอเมริกาหรือคริสแฮมเวิร์ดนี่เองนะครับ โอ้เรียกได้ว่าหัว repaint นะฮะสวยมากเลย เดี๋ยวผมไปใส่กับ body กัปตันให้ดูนะครับ เป็นไงครับสวยไหมฮะ เรียกว่าแจ่มมากเลยนะครับ พอใส่แล้วเท่สุดๆไปเลย ตอนแรกผมนึกว่าหายไปแล้ว เพราะว่าหัวนี้แพงมากเลยนะครับสำหรับผมนะฮะหัวนี้ต้อง สามร้อย บาท